สวัสดีครับ พวกผม คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกล มหาวิทยาลัยมหิดล มาดูกันว่าในแต่ละวันเราทำอะไรกันบ้าง ไปดูกัน เรียน เล่น แลบ ศึกษาดูงานที่ข้างนอก บรรยากาศในห้องเรียนระหว่างผมกับเพื่อนๆก็ค่อนข้างที่จะคลึกครื้น เพื่อนๆค่อนข้างเข้ากันได้ดี เวลาทำงานก็จะจริงจัง จริงจังแหละ แต่ทุกคนก็สามัคคีกันมากๆ เพื่อนในภาคส่วนใหญ่มักเป็นผู้ชายและผู้ชายเป็นหลัก วันนี้เพื่อนพี่ก็แต่งผู้หญิงได้เหมือนมาก อันนี้เป็นตัวอย่างการไปศึกษาดูงานที่ข้างนอก พี่ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนเข้ามาสัมผัสบรรยากาศในงาน Open House มหาวิทยาลัยมหิดล ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลานี้นะครับ เฮ้ยพี่รอเจอน้องอยู่ รอเจอน้องอยู่นะครับ ขอบคุณครับ